3 รุ่นรถไฟฟ้าที่มาแรงในงาน Motor Show ที่สามารถอัปเกรดเครื่องเสียงได้มีรุ่นไหนบ้างมาชมกันครับ รุ่นแรกลูมินน้องง่วง เป็นรถไฟฟ้าขนาดเล็กครับ สามารถอัปเกรดชุดลำโพงของ Alpine ได้ครับ เราจะติดตั้งเป็นชุดลำโพงกลางแหลม Alpine คู่หน้าคู่หลังพร้อมกับ sub box ที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกเป็น sub box ขนาด 7 นิ้วครับ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 14,900 บาทเท่านั้นเองครับ บอกเลยครับว่ารถเล็กๆ แบบนี้ติดไปเล็กแต่พริกขี้หนูแน่นอนครับ รถรุ่นต่อไปฉางอันดีพอ S07 ครับ เป็นรถไฟฟ้าขนาดกลางครับ เป็น SUV สามารถติดตั้งเป็นชุดลำโพงแบรนด์อิตาลีได้ครับ ของอิสโตคู่หน้าคู่หลังครับ พร้อมกับ sub DSP ขนาด 10 นิ้ว ซึ่งเป็นที่นิยมสูงสุดตอนนี้ เป็น sub มหัศจรรย์ที่เป็น 3 in 1 ใน 3 ระบบครับ เป็นทั้ง amp 4 Channel ขับในตัว พร้อมกับ processor ใช้คอมพิวเตอร์ในการปรับจูนเสียงได้ครับ และเป็น sub 10 นิ้ว built-in ในตัวเลยครับ ติดไปแล้วครับทำให้เสียงฟังดูสนุกมากขึ้นครับ และเพิ่มพลังเบสทำให้รถมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นครับ ทั้งชุดราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 36,900 บาทเท่านั้นเองครับ และรถที่มาแรงที่สุดในงาน Motor Show เกียร์ EV5 ครับ รถไฟฟ้าขนาดใหญ่เป็น SUV ตัวถังใหญ่เลยครับ ตัวนี้สามารถติดตั้งเป็นชุดลำโพงของ Audison แบรนด์อิตาลีได้เลยครับ มาพร้อมกับ sub ขนาดใหญ่ของ Audison เป็นตู้สำเร็จครับ และติดตั้งเป็น DSP ของ Alpine ได้ครับ ทั้งเซตนี้ครับในราคาสุดพิเศษ 59,500 บาทเท่านั้นเองครับ แต่ทุกอย่างครับดูที่โครงสร้างขนาดของรถด้วยว่าเหมาะสมกับการติดตั้งรถรุ่นนั้นๆไหม ถ้าใครใช้รถไฟฟ้าอยู่อยากติดเครื่องเสียงติดต่อที่เฮียวิลลี่ได้เลยครับ